รถพระครูก็สองแปดสองสาม
สองแปดสองสาม
รถที่ค้นมาก็แปดสองเจ็ดห้าห้าเก้า
แล้วเมื่อกี้แม่ตะเคียนเข้า ก็เขียนอีก
สองแปด สองสองสองแปด
เออบังเอิญมาก
สองสองแปด
สองสองสองแปด บังเอิญเลยใช่ไหมพี่
บังเอิญเขาเขียน
อ๋อ บังเอิญเขาเขียนด้วย เลขพระครู
เพราะว่า เออแกก็ไม่รู้
เขาเขียนจริงๆเมื่อกี้น่ะแก
แกเขียนจริงๆ แกไม่รู้รถ ที่ไปขนไงเพราะแกไม่ได้ไป ใช่แกไม่รู้นี่
โอ้ บังเอิญอีกแล้ว
ใช่บังเอิญมากเลย
คือว่าแม่ตะเคียนค่ะ
ใช่ อันนี้คือที่แม่ตะเคียนเข้าเมื่อกี้น่ะ
ลองดูนะคะ
สองสองสองแปด
แกล้มไปเลยพอแกออกแล้ว
ไปไปตรงกับไอ้รถที่ขนแม่ตะเคียนมาน่ะแปดสองเจ็ดห้าห้าเก้าแล้วรถพระครูไปก็สองแปดสองสาม
อ๋อแปดสองเจ็ด นี่ห้าห้าไหนไหน
ค่ะ
แล้วรถชาวบ้านไปอีกอ่ะสามสองสองแปด
เขาเรียกอะไร
ของพี่หมวยจุดก็หนึ่งแปด
ตอนนี้แผงเต็มเลยนะคะ วัดเทพรักษา มามาลุ้นเลขแม่ตะเคียนกันนะคะ เห็นเขาบอกออกลาวเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่งขึ้นมาก็ได้โชคกันแล้วนะคะสำหรับแนวทางต่างประเทศนะคะเจ้าแม่ตะเคียนพันปี ตอนนี้โอ้โหหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็ส่องหาเลขเด็ดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนบวงสรวง พี่เห็นเลขอะไร
เห็นสี่สองสี่
ฮะ
สี่สองสี่
เห็นเลขอะไรนะ
สี่สองสี่
ชัดไหม
ครับดูครับ
ชัดมากเลยใช่ไหม
จะรู้เห็น
พี่แต่หญิงเห็นตรงเนี้ยสามตัวเนี่ย ตรงท้องอ่ะสีขาวเนี่ย แต่หญิงไม่รู้ว่าเลขอะไรพี่เนี่ย
ผมสิบ
เนี่ยสามตัวเนี้ย
สิบตรงนี้หลัง
นั่นแหละทีนี้จะมองเห็นแล้วว่าเลขสี่
เลขสี่ ไอ้ตรงสลักผมว่าสี่ด้วยนะสี่สี่
เขา เขากำลังปรึกษาแนวทางตัวเลขกันนะท่านผู้ชมไม่มีเรื่องอื่นนะคะ
สี่สองสี่
นอกจากหวย
นั่นแหละสี่สองสี่
มานี่เห็นเลขอะไรมานี่
แต่ถ้าสี่หนึ่งสี่เนี่ยมันออกไปแล้วกลัวมันมาอีกนะสี่หนึ่งสี่
คะ
มันเหมือนกับสี่หนึ่งสี่ด้วยสี่สองสี่
หรือสี่สองสี่
สี่สองสี่
ตกลงเห็นเลขอะไรเมื่อกี้
ก็สามตัวก็คือ
สามตัว
ไอ้สี่สี่สองสี่สี่หนึ่งสี่
เจ็บเลยอ่ะ
และสี่เก้าอ่ะ
เก้าอยู่ฝั่งโน้น
ฝั่งนู้น
อ๋อ ก็เป็น
ลำตัว
อันนั้นเล็กวิ่งเก้าอ่ะห้ามทิ้งเก้ากับหกอ่ะ
เลขวิ่งมีเลขวิ่งด้วย
เออ
ที่ยืนคุยกันปรึกษานี่ปรึกษาเรื่องอะไรกันคะเนี่ย
ก็กำลังจะวิ่งไปดูเลข
<laughs> เบื้องหลังการทำงานเพื่อท่านผู้ชมนะคะ นี่คือเบื้องหลังการทำงาน
อัดอั้นมานานแล้วเห็นนานแล้ว
เสี่ยงชีวิตนะคะรอจะไปดู
ก็ไปดูในช่อง
หนูไปคนเดียวเลยนะ
เลขนะคะใช่ไหม
ใช่
ยืนตั้งนานสรุปแล้วยืนมองเลข
ใช่ ใช่คือเห็นนานแล้ว
เสี่ยงชีวิตเข้าไปเลยเพื่อท่านผู้ชม
ใช่
ต้องรีบไป
ชาวบ้าน
อ่ะ
กลัวมันเคลื่อน
กลัวมันเคลื่อน
นั่งอยู่ใช่ไหม
เออขนาดแม่โครทำงานยังไม่จะต้องไปเดี๋ยวเคลื่อนโอ้
เออ
ตัวเลขมันหาย
แล้วคนนี้เห็นเลขอะไรกับเขาบ้าง เบื้องหลังการถ่ายทำ
โอ้กำลังเน่นอยู่เลย
กำลังเก่งเลขอยู่ใช่ไหม
เก่งอยู่เลย แต่ว่าที่ที่นี่ที่ชอบจริงๆนะคือ
เลขอะไร
เต็มโลกไปแล้วอ่ะ
ออกไปแล้วเหรอ
ห้าหนึ่งสี่มันออกไปแล้วนะ
อ๋อ
เสียดายมาก แต่ยังเหลือ
พี่ พี่รู้ไหมความบังเอิญหญิงอ่ะซื้อไทยไปตั้งแต่ต้นแล้วแต่หญิงซื้อสี่ห้าหนึ่ง
ที่ที่
แต่บังเอิญเลขที่นี่ดันห้าหนึ่งสี่
ห้าหนึ่งสี่แต่ว่ายังเหลือเลขชอบอยู่นะสองหกหนึ่งยังชอบอยู่
โอ้โห
หกหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หกเก้าก็ไม่ใช่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเห็นเองไหมเนี่ยหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอ่ะ
เลขชอบนะครับ
เอาเลขชอบ ป่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมนะคะคนเยอะมาก วู้สวยเนาะพี่เหมือนสุวรรณหงส์ <laughs> เหมือนพญานาคนะคะเขาบอกนะ อ่ะมานี่เร็วเข้าไปเร็ว
สี่
ตอนเขาว่างก็ไม่เข้า
เอ๊ะเมื่อกี้แหละมันเร้าใจดี
<laughs> ฮะ เสียงเสียงเพื่อท่านผู้ชม พี่เห็นเลขอะไรย้ำอีกทีเบื้องหลังการถ่ายทำ
สี่สองสี่
สี่สองสี่ชอบไหม
ชอบอยู่ครับ
ชอบ
แต่อย่าทิ้งเก้า
อย่าทิ้งเก้า
เก้ามันอยู่บนหัวไอ้ฝั่งหัวครับ
พี่เห็นเหมือนมณีเลยใช่ไหม
อ่า แล้วก็
ทำไมมีหญิงคนเดียวที่ไม่เห็นกับเขา
ฝั่งหาง ฝั่งหางนี่แต่สีชัดเจนมากสีตัวหน้าเนี่ย
ทำไมแอดมินเห็นไม่เหมือนเขาไปดูก่อนตอนที่เขาทาแป้งนะอ่าอ่าแอดมินเห็นตรงนี้แหละแอดมินขอไปดูเอง แอดมินเห็นตรงนี้แหละอ่ะนี่นะ สามตัวเนี่ยแต่ดูไม่ออกเลขอะไรพอมาใกล้ๆอ๋อมันไม่ใช่เลขมันคือดิน <laughs> มันคือดินนะท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวพาส่องนะคะ เผื่อท่านผู้ชมเห็นเองนะคะ ท่านผู้ชมเห็นตัวเลขอะไรก็คอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะคะ โอ้ต้นใหญ่มากค่ะท่านผู้ชม ขึ้นมาก็ให้โชคแล้วนะคะ โอ้สมบูรณ์มาก อืม ต้นใหญ่มากเลยค่ะท่านผู้ชม เนี่ยเมื่อกี้แอดมินเห็นตรงนี้นะคะห้าสาม เมื่อกี้นะห้าสามนะคะ อ๋อยังใช่ไหมคะ โอ้ต้นใหญ่มากเลยค่ะท่านผู้ชม เอ่อความยาวอยู่ที่ สิบห้าจุดหกศูนย์ นะคะ สามสิบเอ็ด ศอกนะคะ ก็เมื่อกี้ทำพิธีเส้นไหว้บอกแม่ตะเคียนก่อนที่จะเคลื่อนย้ายกลับฝั่งนะคะท่านผู้ชมอุ๊ยโอ้แม่ตะเคียนเข้าแล้วมั้งเนี่ย แม่ตะเคียนเข้าแล้วมั้งแม่ตะเคียนเข้าเหรอ
เอาช่างแกไม่ไม่นานจนหรือรวยก็แค่นี้มีหรือจนก็แค่
เจ้าแม่หกหกเหรอ
อะไรเนี่ยมัน นี่นี่ล่ะลูก
ขอเลขหน่อย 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 เขาให้เลขอะไร เจ้าแม่ให้เลขอะไร
นี่เขาจะให้เลขเขาจะขอเลขอยู่นี่
ฮะลุงเลขอะไรขายดีวันนี้
เลขหนึ่งสี่ขายไปแล้ว
ส่วนใหญ่คนเห็นกันเยอะใช่ไหมวันนี้
ครับหนึ่งสี่
ส่วนใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ห้าหนึ่งสี่ส่วนใหญ่เนาะเลขเลขมันได้มาตั้งแต่ขึ้นมาแล้ว
ห้าหนึ่งสี่ อ๋อโอเคค่ะพี่ขอบ
มันชี้มาให้มาลูก
ใครตัวเล็กเหรอ
ตอนนี้ชี้ให้มาลูก
โอ้ให้ลูกให้ลูกตัวไหน เขาให้ลูกตัวไหน โอ้เขาชี้ เห็นไหมคะ เห็นเลขไหมคะแม่
ตรงไหนให้ไปตรงไหนลูก
โอ้ตัวเล็กกี่ขวบแล้ว
สองขวบแล้วค่ะ
เอาชี้ให้ไปถูสองขวบ
หนึ่งปีก็เหมือนกัน
ห้าหนึ่งสี่แต่เดี๋ยวเมียนห้าหนึ่งสี่เมียนเก้าหนึ่งสี่เราได้วันนี้นะเรื่องการรับ
นี้นะคะก็กำลังจะเปลี่ยนแม่ตะเคียนนะคะ ไว้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็สามสิบเอ็ดศอกนะคะรถแมคโครก็รถยกนะคะก็หนึ่งสามศูนย์นะคะ ก็ชนกันอยู่ที่สามสิบเอ็ดศอกเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ขณะนี้ก็กำลังจะเตรียมเปลี่ยนฝั่งนะคะ
ทำให้กี่แม่ตั้งทำกี่แม่ตั้ง เอากี่แม่เต้า
เห็นอะไรนะครับ
สามหนึ่งสี่สามสี่หนึ่ง
สามหนึ่งสี่สามสี่หนึ่ง
กลับไปกลับมาตัวเลขเดียวกันเองนะ
ไหนเห็นตรง เห็นตรงไหน
แต่นี่ไงมาดูอันนี้
เดี๋ยวจะบ้านเตียนเตอร์เนาะ
โน่สามสี่หนึ่งเนี่ยดูดูชัดๆเหรอเต็มเต็มเลย
สามสี่หนึ่ง
เอาได้ยาจาน
ย
ยายเห็นตัวไหนเนาะ
ไปร่วมยังฟัง
ห้าหนึ่งสี่
สี่หนึ่งอะไร
ห้าหนึ่งสี่ เลยถูกก็มายกขึ้น
อ่ะเดี๋ยวรถไมคโครเขามายกแล้ว
วันที่หนึ่งเนาะ
สี่หนึ่ง
วันบวงสรวงก็ได้เลขห้าสี่หนึ่ง
ที่เขาเอาออกมาจากนู่นน่ะ
อ๋อเขาเอามาจากไหนคะพี่
เขาที่เขา เขาฝันเห็นแต่ว่าเขาได้ทองอ่ะ
จากหน้านู่นนะ จากหน้า
แต่เขาไม่ได้บอกเลขเลยเจ้าของที่
จากหน้าเขาน่ะ
ก็บวงสรวงได้ห้าสี่หนึ่ง
ได้ เห็นเขาเขาไอ้พวกลอตเตอรี่เขาจะไปอยู่
ก็ฝันว่ามีเขามีทองเต็มตัวเขาเลยเขาบอกนี้แต่ไม่ได้บอกเลข
แต่ไม่ได้บอกเลข
เจ้าของที่เขาใส่เสื้อสีแดงกางเกงสีชมพู
เขามาไหมคะ
มามานั้นเขาความมา
นั่นไงเจ้าของเขาน่ะ
เขาบอกว่าเขาฝันว่าทองเต็มตัวเขาเลยใช่เบอร์สิบสามอ่ะ
เสื้อสีแดงเหรอ
นี่ไงซื้อแล้วเมื่อกี้เห็น
โอ้สามสี่หนึ่งได้พอดีเลย
ได้เลยซื้อแล้ว
โอ้ซื้อแล้วเห็นจากต้นตะเคียนเลขอะไรนะคะเมื่อกี้
เนี่ยสามสี่หนึ่ง
สามสี่หนึ่งแล้วก็หาลอตเตอรี่ได้ด้วย
เนี่ยได้ด้วย
โอ้
ใบเดียวด้วยแล้วใบสุดท้าย
โห ใบเดียวด้วย เปลี่ยนฝั่งนะคะ ก็นำทางหัวนะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
เลยที่เอามาว่าเบี้ยวนะเบี้ยวรถเบี้ยวเลยก็ว่าแต่ของก็บ่นอยู่รถเบี้ยวเลย
เหรอ
หนักมาก
หนักมาก ไม่รู้น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ
ตอนนั้นมันมีดินด้วยเนาะตอนยังไม่เอาดินออก น้ำหนักเยอะ
ยาวมาก
ถ้าเจ้าแม่ตะเคียนให้โชคก็จะได้หลังคานะครับตอนนี้อยู่ตากแดดตากฝนนะ จะได้หลังคานะครับถ้ามีโชคลาภสามงวด ปกติแล้วโดยธรรมชาติแล้วนะครับ แม่ตะเคียนจะขึ้นมาใหม่ๆเพราะว่า ว่าเป็นพันพันปีชาวบ้านที่เล่าให้ฟังนานมาก จมอยู่ใน ในคลองนานมากหรือในห้วยนานมาก เป็นห้วยศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นนะครับลึกมาก แล้วมาอยู่วัดจะให้โชคโชคหลายงวด
ก็เพิ่งมาก็ได้โชคแล้ว
งวดแรกครับงวดนี้งวดแรกเลย
เข้าลาวเต็มเต็มเมื่อวาน
พวกเราเข้าเราเต็มๆแล้วบอก
ใช่สี่หนึ่ง
โอ้สี่หนึ่งเป็นเลข
ขึ้นคือขึ้นมาก็ให้โชคเลยค่ะสี่หนึ่งเมื่อวาน
เมื่อวานสี่หนึ่งงวดก่อนสี่หนึ่งอ๋อ
ใช่ค่ะเลขบวงสรวงห้าหนึ่งสี่ออกสี่หนึ่งเต็มเต็ม
ห้าหนึ่งสี่ใช่ใช่ได้ลงไปแล้วได้ไลฟ์สดด้วยนะลงไปแล้วนะครับสี่หนึ่งอ๋อออกไปแล้ว
ค่ะ ออกลาวเมื่อวานค่ะ
แต่วันนี้ก็ยังไม่ออกก็คือสองหกหนึ่งเต็มเต็มยัง สองหกหนึ่งจะเลขเห็นในต้นที่ล้างเสร็จแล้วเห็นนะครับ สองหกหนึ่ง ว่าให้โชคแล้วทุกคนครับให้โชคแล้วนะครับ เอามาก็ให้โชคแล้วเมื่อวาน ห้าหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ ก็ให้โชคแล้วนะครับ